สวีดัสสวัสดีตอนแลงๆ ตอนค่ำๆ นะครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะนะครับ กะสิกินส้มตำ พาพี่น้องมากินส้มตำ มากินนำกันนะครับเด้อพี่น้อง สบายดีบ่น้อนะครับ มื้อนี้หิวแฮงพี่น้อง แล้วก็มา พอดีมีหอพักนะครับ แม่หอพัก แถวร้านอาหารแถวหอพักเพิ่นยังเปิดอยู่พี่น้องเอ้ย อยากกินแฮง เทิงอยากกินขนมเส้นครับ ขนมจีน แต่ว่าแม่เพิ่นเอาไปใส่กับตำป่าพอดีนะครับ ให้อ้ายเพิ่น นกก็เลยได้มาเท่านี้ล่ะพี่น้อง แต่ส้มตำ มีผักคันจองนะครับ แล้วก็ผักกาด แต่ว่าเราซื้อ นี่ ซื้อตะวันนะครับ มันเป็นตะวัน กินกับส้มตำ กินกับอิหยังล่ะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ กับข้าวเหนียวห่อหนึ่ง แล้วก็หมู่มาจากสกลนะครับนี่ เอามาฝากกิน เดี๋ยวผมซิม นี่ แซ่บพี่น้องเอ้ย สมกับอยากอยู่ตลอดเนาะ ปั้นใหญ่ๆ ผักคันจอง พี่น้องกินข้าวกันแล้วบ่เนาะ มากินพร้อมกันนะครับเด้อ น้ำปลาแดกกะนัวครับ ใจอยากกินขนมเส้นครับพี่น้อง อยากกินใส่กับขนมเส้น แต่ว่ามันเบิดเนาะ คิดอยากยามนี้ก็เลยตาม กินนี่แซ่บคือเก่าพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮานี่ ส้มตำเด้อครับ ขาดบ่ได้เด้อ อย่าลืม ผักคันจองเนาะ หวานเป็นลม ขมเป็นยาเด้อพี่น้อง ขออภัยหลายๆ ครับ ตะวันนะครับ เอามาแทนแคบหมู อยากกินแคบหมูแต่ว่าบ่ได้กินครับ เบิด แม่เพิ่นขายดีแฮงพี่น้อง ไผอยากกินนำพี่น้องอยากกินนำข่อยติเดี๋ยวนี้ อยากกินก็ไปซื้อเด้อพี่น้อง กินอย่างเดียว นี่ล่ะพี่น้องเขาว่าคนสิอ้วน ก็ฝากพี่น้องแหน่เด้อครับเด้อ อย่าลืมติดตามช่องยูทูบของโน้ตแหน่นะครับเนาะ ครูโน้ตลูกอีสานนะครับ กะสิมีคลิปดีๆเนี่ยนะครับ อันใดได้สาระ บ่ได้สาระ เอาลงอย่างเดียวนะครับ ไผมักฟังเพลงก็มีนะครับ เพลง สำหรับพี่น้องอยากฟังเพลงใดนะครับ ขอกันเข้ามาเลยครับ ในคอมเมนต์เลย เดี๋ยวโน้ตจัดให้นะครับ ถ้าร้องได้นะครับ ร้องบ่ได้โน้ตก็สิพยายามร้องนะครับ ให้พี่น้องแฟนคลับฟังเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากโน้ตไว้อีกจักคนนะครับเนาะ ยอมรับครับว่าเฮ็ดได้เงิน แต่ว่าก็หารายได้ระหว่างเรียนซอยพ่อกับแม่นะครับ โอ้ย เผ็ดคักพี่น้อง เบิดแล้วครับ โน้ตลืมบอกเพิ่นไหมครับ ว่าอย่าเอาเผ็ด ว่าเจ้าของเป็นคนที่กินเผ็ดบ่ได้นะครับ แต่ว่าก็อยากกิน ป๊าด พี่น้องเอ้ย บัด ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับ เบิดแล้วครับ เบิดแล้ว สำหรับพี่น้องนะครับ ผู้ใดบ่เคยกินตะวันนะครับ ตะวันกรอบ กินกับตำบักหุ่งเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บครับ แซ่บ มันแทนแคบหมูก็ได้นะครับ โอ้ย ผมคือเผ็ดเด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามช่องยูทูบครูโน๊ตนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นโน้ตสิกินหยังให้เบิ่งนะครับ กินหยังสู่เบิ่ง หรือว่าอาจสิมีเพลง อัดคลิป อัดต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมติดตามเนาะครับเนาะ เอา มื้อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง ขออนุญาตขอโตไปกินน้ำก่อนเนาะครับเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ